อ่ะโอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ John Hunter and the Book of Tus นะฮะ อ่าน่าจะอ่านว่า <laughs> Book of Tus มากกว่านะฮะอ่าวันนี้เราก็อยู่กับ เอ ดับเบิลยู แปด นะฮะก็ถ้าใครได้ติดตามที่ LINE แอดนะฮะก็จะมีเกมนี้แนะนำขึ้นมาใน เอ ดับเบิลยู แปด นะเพราะฉะนั้นเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่านะฮะ เคยลงคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งนะในช่อง Big Eye Channel ซื้อเกมฟรีเกมไป อืม โอ้รู้สึกเจ็บลิ้นมากเลยนะครับ ปึ๊บ อ่าโอเค จัดไปครับ อ้าวได้ Knight ได้ Knight ก่อน ได้ Knight ก่อนเข้าก่อนก่อนเข้าโบนัสด้วยครับ มา จัดมาครับ เลือกสัญลักษณ์ขยายพิเศษ ไม่ได้เลือกมันสุ่มปึ๊บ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 อ้าวได้ queen ฮะ ก็ง่ายหน่อยนะครับ มา ปึ๊บ อุ้ย queen เย็ดแค่ queen เต็มแถว เฮ้ย queen เต็มแถว เออเออ เออ จัดไป จัดไป โอ้โหมาถึงก็แจ็คพอตแต่ <coughs> เป็นฟันปวด จังวะ นะฮะที่ queen มาสามแถวครับ อ่าอันนี้ก็ได้อยู่นะครับ น่ะ เย็ดแค่ เป็นไงอ่ะโอ้โห queen ทุกตำแหน่งครับ เอออันนี้ queen สามอันอ่าได้ตังค์อีกนะครับ จัดไป ต่อฮะ ถึงแม้อาจจะไม่ได้เยอะนะ นะฮะ อ่าโอเค จ่ายแถวสิบห้า ต่อไปครับ อือหือไม่มา เออสี่แถวครับอ่าได้อยู่ เออ queen queen มันออกง่ายนะครับ โอเคได้เป็น nice ไปนะฮะเจ็ดร้อยห้าสิบอืม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหสามแถวฮะ เออใช้ได้ โอ้มาฮะ อืมซื้อฟรีเกมรอบนี้สบายแฮเลยนะฮะ ปึ๊บปึ๊บเออเจ็ดร้อยห้าสิบบาทมาอีกแล้วนะฮะ โอเค จัดมาฮะ เออ snipe ไปเจ็ดร้อยห้าสิบครับ โอเค เอ็ดแค่ซื้อฟรีเกมได้มา สองพัน สองพันแปด แบบง่ายๆเลยนะฮะ อ่าโอเคเดี๋ยวเรากดอีกสักที่หนึ่งแล้วกันเดี๋ยวคลิปสั้นไปนะครับ ไป มาฮะ ฟีเจอร์ทำงาน โอเค ปึ๊บ อืม ได้เท่าไหร่ได้สามร้อยก่อนเข้าเอ้ยสามร้อยหกสิบก่อนเข้าฟรีเกมครับ อ่าเพราะว่าไอตัวหนังสือนี่มันจะเป็นไว้ด้วยนะอ่า เรื่องอะไรดีครับเรื่องอะไรดีขอตัวภาษาอังกฤษมันออกง่ายนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาได้เป็นแมว อ่ะ ดูซิแมวนะ แมวอียิปต์นะ มา แมวอันเดียว แมวต้องสองอันนะครับ เออ ได้อยู่ ปึ๊บ ได้เท่าไหร่ ได้ห้าร้อยอ่ะ แมวอันเดียวไม่ออกนะฮะ <laughs> ไป เอาแมวยังไม่มาฮะ เออ แมวสองอัน อ่า แมวสองอันก็ได้อยู่ครับ แต่จะดีกว่านี้ถ้าแมวสามอัน แมวสามอันโหดมากนะฮะ ไปครับ ไปครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นิ่งๆฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ย สามอันนี่ไง มาแล้วนะฮะ เออ จัดไปที่ อ่า เออ เมกาครับ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ไป อีกสองครั้งครับ เออ แมวมาสองอัน ก็ยังดีนะ <laughs> ถือว่าไม่ขาดทุนเยอะนะครับ อ้าว แมวยังมาสองอันอีกนะฮะ โอเค ปึ๊บ โอเค สองพันก็หายไปพันหนึ่ง โอเค กด free spin สองครั้งนี้ก็ได้มาตีมคมเลยประมาณพันแปดนะฮะ เดี๋ยวดูสิ เก้าพัน ประมาณพัน พัน พันกว่าๆนะ เกือบ เกือบ สองพัน นะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ อ่า ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมนะฮะ เดี๋ยวใครที่อยากเล่นเกมนี้สามารถกดลิงก์ใต้ description ได้เลยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้กันด้วย อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆของพวกเราทุกวัน สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย